รุ่นนี้ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานก็จะเหมือนรุ่น เอฟ ห้า ทุกอย่างนะครับ ต่างแค่มีเพิ่มระบบตัดด้ายอัตโนมัติเข้ามานะครับ มอเตอร์เป็นแบบ Direct Drive นะครับ อยู่ข้างหัวจักรตรงนี้ไม่มีสายพานนะครับ ก็จะได้เรื่องเสียงเงียบประหยัดไฟนะครับ แล้วก็สามารถปรับความเร็วได้นะครับ แผงควบคุมอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีปุ่มบวกปุ่มลบนะครับ ใช้ในการปรับเพิ่มความเร็วนะครับ สูงสุดได้ ห้าพัน นะครับ ตรงนี้มีปุ่มเปิดปิดระบบตัดด้ายอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราสามารถกดนะครับให้จุดหายไปนะครับ ขีดตรงนี้สามารถตั้งฟังก์ชันเข็มยกเข็มปักเมื่อเราหยุดเย็บได้นะครับ ขีดอยู่ข้างล่างหมายถึงเข็มจะปักลงทุกครั้งที่เราหยุดเย็บนะครับ ถ้าขีดอยู่ข้างบนก็คือเข็มจะยกขึ้นนะครับ ชุดกอกระสวยก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนจักรเย็บไดเรกทั่วไปนะครับ เราเหยียบเบาวิ่งช้านะครับ เหยียบหนักก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ สังเกตทุกครั้งที่เราหยุดเย็บเข็มก็จะปักให้นะครับ เพื่อให้เราสามารถหมุนชิ้นงานได้นะครับ แต่จุดที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือตอนที่เราเย็บจบนะครับ ให้เราเหยียบส้นเท้านะครับ เพื่อกดโปรแกรมจักรจะตัดด้ายให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยกเข็มขึ้น เราก็สามารถเอางานออกได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มกดเย็บทีละฝีเข็มได้นะครับ เหมือนจากรุ่นไดเรกธรรมดานะครับ